แบบไม่มีใครสนใจเล
Speedrun
ย ว่าแล้วมีคนบ้าอยู่ด้วยกันรวมกันไม่ได้
speedrun speedrun
เร็วๆกด space มาใคร
speedrun
ไปเลยครับ
ก็ตอนแรกไอ้เหี้ยอันนั้นผมกดไม่ได้เว้ยคันโยกอ่ะไอ้เหี้ยผมเลยไม่ได้สนใจ
นี่แบบแบบ นี่คือพี่หักไปพี่ก็จะไปกดคันโยกแล้วเว้ยแต่แบบไม่มีใคร
เออ
ไม่สนใจเลย
ก็ตอนแรกผมกดคันโยกแล้วมันกดไม่ได้อ่ะเออไม่รู้
โยกมันเรืองแสงอยู่เหรอ มีรัด
Speedrun speedrun
เว้ย
เออรู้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 มุมรู้มุมแล้ว
ชอบตรงที่มันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่
มา
ยืดใส่ยืดใส่
สวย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 
ไวไวไวเกียร์ไวไป
ต่อเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้านซ้ายบ้านซ้าย
ไปไปบ้านบ้านซ้ายเอาบ้านซ้ายไปไปไปบ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้ายไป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 
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม บ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้าย
ตุ๊กตาแดงก่อนนะคะ โอ้ไปไหน
บ้านซ้ายทอง
โคจะมา มีใหญ่
นี่นี่บ้านนั้นนี่ว่าบ้านยอดส่วน
ไปทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็หายไปอยู่ดี
ไม่หายนะครับ แต่
ตอนเราเป็นร่างเล็กอ่ะ
แค่ร่างเล็กเราใช้ไม่ได้แต่พอเรากลับมาใหญ่
กลับมาเป็นร่างปกติมันหายนะ
ไม่หายไม่หายมันอยู่
ไม่หายนะ เหงื่อ โอ้ย
เรียงนานอ่ะ
<laughs> โอ้ย
ไปเร็ว เจ้าส่วนเจ้าส่วน ไอ้ มันนับ
ไฟฉายย่อส่วน น้องดันแล้วน้องดันแล้ว
ไปดันแล้วไปดันแล้ว
ใครอะเดียวเหรอ
อยู่ดันไฟฉายแล้ว
มืดอ่ะ
มันมืดอ่ะมันมองไม่เห็นคุณไป
อ่า อือรันรัน
อืม
ใครอีกคนนึงอ่ะใครกู้ใครกู้
เนี่ยผม
คนขวาใครอู้
ผมไม่ผมกัน
ไม่มีไม่มีไม่มีเห็นไหมเห็นไหมไม่มีใครอู้เลยเห็นปะ นี่
แหมมา
ไม่ต้องเดินเลย เอามาแล้วเหรอ
เลย
กลับกลับกลับ
เยอะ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 
ถ้าเราตายแล้วก็รอชุบดิ
เยอะเยอะเยอะ เพลงอย่างมันอะ
นะ
ไอ้เหี้ยคือเกือบเกือบลืมกระโดดไอ้สัตว์ วิ่งเพลิน
เวิร์นไปไหนเวิร์นไปไหน
ดึมดึมดึม
อ่า
ดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึง
อุ้ย <laughs>
ถึงโคตรอ้วนอ่ะ
ใครเข้าไปอยู่ข้างในด้วย
เร็วเร็ว เร็วมาเร็วเออ
เร็ว
ไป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  easy easy เรียบร้อย
มาถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอตอนนั้นรถมาใช่ป่ะเราต้องสับอันเนี้ยลงมา
อ่าเอาตะข่ายเออตะข่ายอยู่ข้างบนนี่ไง
ตาข่ายปะ
เออโอเคโอเคโอเค
เออตะข่ายโอ้
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยกูก็โง่
ทำไมวะ เฮ้ยผู้
ที่เล่นตั้งนานในเฮียพลาดตอนจบ
เฮ้ยผู้ชาย ผู้ชายอ่ะฮัลโหล
เอาปูนปูนมาเดี๋ยวได้ใช้
ใครอ่ะ
ไป อ่า
ว่าไหนวะ
เสา
ว่ากลางไม่มีอะไรนี่
บ้าน บ้านกลางไม่มีอะไรใช่ไหม อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย
เฮียมีรถตรงเนี้ยกลางเองไงสัตว์เอ้ย เงี้ยว
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ้านซ้ายก่อนบ้านซ้ายก่อนก็ได้
พายักมาพายักมา
คือบ้านกลางมันไม่มีอะไรจริงใช่ไหม
ไม่มี มีแค่แผนที่อ่ะ
โอเค
บ้านนี้อ๋อ
ไม่อย่าพวกกู
วันนี้คืออะไรบุษยัง
บุษยัง
ไปนั่งเลยได้ปะ
เดี๋ยวใครที่โดนเข้าสิงอะมันจะเห็นตัวเลข
เราลองดูดิ
อ่าลองดูลองดู โอเคหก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 
โอ้ได้สวยซะด้วย
หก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 
อ่า
สองแล้วสองแล้วแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ไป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 
ตังไหมพี่ตังไหม
คือเราสามารถหันไปดูตรงตรงกำแพงได้เลยหนู
อ๋อหนูไม่รู้ไง
ได้
หนูไม่เขามันบอกว่าห้ามขยับหนูก็เลยแบบไม่ได้ขยับเลย
โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ยปุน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี โอ้
โอ้ยรถรถ
สวย
กูแตกยังยัง
ไปก่อน
ยังก่อนยังก่อน ก็กูอีกนานไอ้สัตว์
ระยะไฟ ระยะไฟ
อุ้ย
จริง
เฮีย
ที่รถฝั่ง
ไม่จบตาย เออ
อ๋อเราเป่าไอ้ปุ๊ดเอาบีบไอ้ปุ๊ดปุ๊ดนี่คือเราได้ตังค์ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
ใส่ซอมบี้อ่ะ
ตัง
ไม่น่าใช่วะ
อาจจะได้
โอเค
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
อ๋อหนูนี่ตัวอย่างตัวอย่าง
อย่าไป นี้ห้ามกดอี
ไอ้เหี้ยหนูเลือดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ย
หลบหลังเสานะ
เลือดมันแบบว่า
คือมันหลบหลังเสาได้หาเหลี่ยมหลบดีๆ
อ่า
หรือวิ่งไปเลยไหมจบจบเลย
เย้เอาไปที่ละคนอย่างนั้นอะ แต่ถ้าโดนเราโดนเราจะสโลนะระวังด้วย ไอ้
อะไร
ตามมือเลย
<coughs> ไม่ไหววะ
มืดเลย
เฉย
เลขอะไร
เอ่อฟ้าแดงเขียวไอ้ฟ้าแดงเหลืองเขียว
ไม่ได้ ต้องดูเลขด้วยนะพี่อันไหนอันดับหนึ่งอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะสีแดงเลขสองอ่ะ
ก็นั่นแหละนั่นแหละฟ้าแดงเหลืองเขียว
ไม่เหลืองมันกดไม่ได้อะเหลืองเขียว เนี่ย
เรียบร้อยครับ
และ กดหน้าจอแล้วใช่ไหมเนาะ
อุ้ย กูตายกูตาย
<laughs> ไอ้เหี้ย เชียร์แม่งโดน
กูดูตลอดเลยอย่าแก้กันสิ เดี๋ยวเป็นผมที่โดนแล้ว ไม่ได้ทำ
ไม่ผักลูกอะ
ไม่ได้ทำ
นิวนิวนิว
ไม่เกิดอะ
มาแล้วมาแล้ว นิวโดนนิวโดนเฮ้ย เฮ้ยมีคนจะแก้
มีรถมาแล้วนี่เอ้ยรอรอตรงนี้เลย
พอแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดรอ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 
เร็ว นิดนิด เลยเลย โอ้ยเฮียรถผีเฮียโคตรปัญญาอ่อนแพ้ของปัญญาใช่ไหม เดี๋ยว เออพี่ เฮ้ยเฮียรถ
โอ้
กูก็มีวิญญาณมาดิเฮียรถกูมี
ทำอะไรกัน
โอ้
วิญญาณเว้ย
โอ้
ยังไม่จบอ่ะ
อ๋อวาเนต้าวาเนต้า คือลืมชื่อรถเราเหรอ
เหลือทำไงต่อ
กลับไปบ้านกลางบ้านกลาง
ออนไลน์ไมเดอร์ สรุปเราซื้อนวมมาทำอะไรอะต่อยกันเองเหรอ
ไม่แน่
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time.
ว้า ว
What brings you here? My God, is it the heart of that thing in your hand? We could use it to get you all out of here. But first, we need to charge it. That's it. I have an idea.
ไม่เดินนะ เลยสัตว์
Push me up to the roof. My friends and I are heading to the roof. Come on, push me!
อ๋อพูดมีไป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 
จะลากไปไหนเนี่ยเหี้ยแล้วทีวีมัน เป็น
Wow, I haven't seen this place in ages. Dusty up here.
ที่ชั้นสอง
ไม่มีตังค์
That's it. Now attach that reactor to my back. Ugh.
เซอร์วาเดอะคอนเสิร์ตคือเฮียนะ
เฮ้ยเล่นเพลงเล่นเพลง
To recharge it, I need a high level of sound, so we're going to sing. Hey, you two robots, grab those instruments over there. Well, let's make some music, baby.
มีอะไรให้ผมเล่นไหมอ่ะไม่อยากเล่น อีก
To the strange black creatures, this song is a gift from me and my new friends.
เล่นนี่ด้วย
And also this thing on my back. Looks like that heart belonged to your friend.
โอ้โห
Oh shit, they're coming.
เฮ้ยมันต้องใช้ลำโพงด้วยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปแบบมีเสียงด้วยต่อเฮ้ยเยอะเยอะแบบโอ้
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เฮ้ยร้องเพลงเฮ้ยเฮ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยทำไงอ่ะ
โอ้ไม่เป็นอากูอ่ะ
เฮ้ยทำไงเฮ้ยลงไปลงไปลงไปเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นนักซิ่งอ่ะ
เฮ้ยโง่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 
มันมีรถเรื่องที่คอยวิ่งแซงแ
โง่โง่ถีบแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย ถีบถีบถีบเอามาลงไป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 ถีบมาลงไปถีบมาลงไป
เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอาลง
ถีบเร็วถีบถีบเร็วถีบเร็ว
ยังไงถีบยังไง ถีบยังไงถีบยังไงอะถีบยังไง
กด E กด E เดินไปกด E เดินไปกด E เนี่ยเนี่ยถีบไปถีบเออเออสวยสวยสวย
นี่เหรอ
โอ้ยใครใครใครผลักกูโอ้ย
เหี้ยมันเป็นนักซิ่งอ่ะมันมีรถเรื่องที่คอยวิ่งแซงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผลักกูลงเออเออเออ
แล้วลูกค้า
เรื่องความยิ่งใหญ่แล้วผู้หญิงอ่ะมันต้องมี
เออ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 
อะไรวะลืมไปแล้วที่นี่อะไรเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไง
เอามาลงไป
แหลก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 
โอ้
โอ้เชิด
คือคือคือเราเราเออ แล้วทำไมลูกค้าเขาแบบเพลงมันล็อกขนาดนั้นเลยเหรอ
Halfway there. Gotta keep this concert going.
ฮาร์เวเดีย
เฮ้ยตามมา
What are you doing?
อีกครั้งหนึ่งอีกรอบอ๋อตัวตัวนู้นเราต้องเจาะแล้วเราเจาะตัวหลังมันอ่ะ
แล้วแล้วขวดอ่ะอ๋อขวดอยู่นี่ไม่ใช่ไอสัตว์ไหนขวดอ่ะนี่ไงเต็มเลย
ไหนอ่ะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ครบครบ
โอ้มันเหี้ยมันย้อยอะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยโดนโดนเลยจัดจัด
เออ
เฮ้ยไม่โดน
เนี่ยผมจัดผมจัด
เออสวย
เนี่ยโฮอีวัน
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เล่นเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวเล่นไวโอลินให้
โอ้โหผมจะตาย ผมจะตายสัตว์
เปิดเพลงไปโอ
มาอีกแล้ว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 
เออเก่งที่ทำให้ฉันจำเธอไม่ลืมเธอเก่งที่ทำให้ฉันตามทุกคน
เอ้ยน้องน้องน้องโดนโดน
เป็นของเธอโอ้มันก็คือยังไม่ถึงกับหกแม้เธอหมดทุกสิ่งโอ้ที่รักแต่แม้เธอหมดทุกทางโอ้หัวใจ
เหมือนงานบวชเลยอ่ะ
ว่ารักก็จะดูจากหัวใจ
สาวรักแฟน้เพลง
แม เจอทุกทีโอ้ที่รักไม่แน่สักทีคนโดนใจเธอเหลือเกินหัวใจมันจะเป็นอย่างไรยังไม่รู้ตามหัวใจ
อันนี้คือลุงลุงอัดไว้อยู่ปะ
เรียกเพลงจบแล้ว
Yeah, my friends and I nailed it.
เฮ้ยหมด พอดีโอ้โหนี่แหละ
Great job, everyone.
ลุงลุงอัดไว้อยู่ไหมอ่ะฮัลโหล
เฮ้
You earned your way back.
ย
เนี่ย
Take this reactor and attach it to the elevator.
นี่ไงต้องมีนักร้อง ดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
I'll stay here and enjoy the view.
เจ็บคอ
ลุงหายเหรอ ตายเหรอ
It's nice meeting you all.
น้อง
ไอพี่
ตายเหรอ
อ่ะ
อ้าว
All right, since you're staying here,
ไม่ได้ยินเสียงลุงอ่ะ ลุงตายปะ
เหรอไม่รู้
I'll confess the
ไม่ตาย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 
ไม่
ไปไหนมา
มันไม่มันปิดเองอะเมื่อกี้ลุงบอกว่าเออลุง
ถามว่าลุงได้อัดเกมเต็มไปไหม
อัดอัดอยู่ครับเต็มเลย
จะเอาลงจริงเหรอ
จริง
รอเลยอะน้อง
เอาเลยพี่
นี่แหละของดีฉันแพ้ให้เธอทุก
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยยินไม่น้อยคือใหม่พี่ โลก
มันต้องกดอันนี้ปะ
เฮ้ยมันมีไมค์อะโอ้โหนึกว่าให้ร้องเพลง
ถ้ามันให้ร้องเพลงนะถูกแล้วเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองไง เราแบบโล่งมากอะ
สี่แบบเอาไม่แจกแจกพี่ก้อง
ชิบหายละ
มันงานวัดอะไม่แบบราคาเรายก
เสียงดนตรีมา
เรียกร้องดังไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า
<laughs>
ไม่อยาก
นี่ขนาดแม่ด่านะอุ้ย
เดี๋ยวแม่ด่าเลย
หายปะ
ฮัลโหล มาแล้ว
นี่ทะเลออกทะเล
อะไร
อะไรคือมันด่าต่อเลยเหรอ คือมันไม่กลับหน้าล็อบบี้ก่อนเหรอ
อะไรอะ มันอาจจะ cutscene เปล่า
เนี่ย
คาสินเปล่าคาสินคาสิน
ตีน
ออก cutscene cutscene ไปด่านสาม
เย็ดเลยโคตรเท่
เออไอ้เหี้ยติดกลางทะเลชีวิตกู
โดนเสียงดนตรีโคตรโคตรแบบ แหม อะไรวะน่ะ ทำไมมันเหมือนอันนั้นจังอะ
เหมือนเหมือนโคตรเหมือนเหมือน เหมือนเหมือน เล่นดีเล่นดี
End of เหมือนในซี
เล่นดีเล่นดี